สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมินอยากมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจว่าศาสตร์การดูดวงแบบโหราศาสตร์ตะวันตกที่มินใช้ในเพจ Life Reader เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นสิ่งใหม่หลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามินเป็นเหมือนหมอดูนะคะต้องบอกว่าอันดับแรกเนี่ยมินไม่ใช่หมอดูในแบบที่จะมาทำนายทายทักอนาคตใครเลยนะคะแต่ตัวมินเองเนี่ยมาใช้เครื่องมือการอ่านพื้นดวงผ่านโหราศาสตร์ตะวันตกอะค่ะเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตัวเองนะคะและการเข้าใจตัวเองอันนี้แหละมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะเพราะว่ามินเชื่อว่า ดีมากถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเหมือนกับ เราเหมือนมีคู่มือค่ะประจำชีวิตของเราว่าเราคนนี้ที่เกิดมาเนี่ยเราจะใช้ตัวเองให้มันเต็มศักยภาพได้ขนาดไหนมันไม่เคยมีใครมาบอกใช่ไหมคะว่าคู่มือการใช้ชีวิตของคุณในการเกิดมาครั้งนี้มันคืออะไรซึ่งสำหรับมินตั้งแต่ได้อ่านพื้นดวงมาหลายสิบท่านนะคะก็ได้ค้นพบว่าการได้เข้าใจพื้นดวงแบบนี้มันเหมือนกับเรามีคู่มือของชีวิตนำทางมันทำให้เราเห็นว่าอะไรที่มันเป็นนิสัยที่มันไม่ work เราต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือจุดแข็งข้อใดที่มันเป็นต้นทุนในการที่เราเกิดมาแล้วมันติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยอะค่ะสิ่งนั้นบางทีเราก็ลืมมันไปแต่พอเรามาฟังตัวเองในแต่ละคนเนี่ยมินบอกเลยว่าตรงเนี้ยทุกคนที่ได้ยินได้ฟังเขาจะรู้สึกได้เองค่ะว่าอันนี้คือเขาแล้วมันจะเกิดความมั่นใจได้ทิศทางของการดำเนินชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะการที่เรามาศึกษาโหราศาสตร์ตะวันตกมินแค่รู้สึกว่ามินอยากรู้จักตัวเองเพราะว่ามินเนี่ยเกิดมาในแบบที่ไม่ได้มีใครมาแนะแนวชีวิตของเราว่าเราโตไปต้องเป็นอะไรต้องทำอาชีพอะไรนะคะหรือทำแบบไหนคือเหมือนกับว่าเราเกิดมาครั้งนึงเนี่ยมันไม่ได้มีใครมาบอกว่าเราควรทำอะไรให้กับตัวเราและประสบความสำเร็จซึ่งความสำเร็จของคนบางคนมันก็ไม่ได้บอกว่าวิธีที่เขาสำเร็จเนี่ยมันจะมาแมทช์กับเรานะคะเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีความบุคลิกความสามารถพิเศษเฉพาะตัวและมินก็เป็นหนึ่งคนเลยที่ชอบค้นหาตัวเองแล้วก็ศึกษามาหลายเครื่องมือมากจนมาเจอโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยแหละนะคะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แม่นยำจริงๆในการเข้าถึงเข้าใจตัวเองในระดับที่มันลึกซึ้งจริงๆตอนมินอ่านดวงตัวเองครั้งแรกเนี่ยตกใจมากว่าเฮ้ยทำไมมึงอธิบายความเป็นกูได้ยิ่งกว่ากูอธิบายตัวเองอีกวะนะคะก็เลยทำให้เริ่มค้นพบแนวทางในการดำเนินชีวิตเพิ่มเติมจากที่แบบเราทำอะไรหลายอย่างมากจนเราเหมือนเราหาตัวเองไม่เจอแล้วมินก็เชื่อว่าหลายๆคนในสังคมก็เป็นแบบนี้อยู่นะคะคือเราหาตัวเองไม่เจอแล้วก็ลองทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จริงๆการหาตัวเองเจอได้เร็วเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำไรนะคะที่ทำให้เราได้เริ่มตั้งต้นได้ตั้งรากฐานชีวิตของเราเนี่ยได้เร็วก่อนใครนะคะแต่บางคนที่ไม่รู้จักตัวเองหรือแม้แต่ตัวมินเองที่ไม่รู้จักตัวเองมาก่อนเนี่ยมันเลยทำให้เราเหมือนกับ ใช้ชีวิตไปแบบไร้ทิศทาง ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเราควรทำอะไรกันแน่ จนมินก็เลยมาได้คำตอบ จากการที่ได้มาเข้าใจพื้นดวงตัวเองในโหราศาสตร์ตะวันตกแบบนี้นะคะ ซึ่งก็มีความแตกต่างจากการดูดวงโดยทั่วไปที่เรามักจะยึดคำทำนาย บางคนเจอคำทำนายที่มันน่าตกใจหรือน่ากลัวก็เกิดเป็นความไม่สบายใจนะคะ หรือบางคนไปเจอคำทำนายที่เขาบอกมาว่าเราชีวิตจะดีขึ้นนะคะ อย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นก็เกิดกลายเป็นความผิดหวังอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมินก็เลยมองว่าการที่เราจะดูดวงจริงๆเนี่ยมันต้องไม่เป็นเหยื่อของหมอดู แต่เราต้องใช้การที่เราเข้าใจดวงเนี้ยเพื่อมาปรับเปลี่ยนนิสัยหรือพฤติกรรมของตัวเองได้จริงในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นนะคะมินก็เลยคิดว่าไอ้เครื่องมือนี้แหละนะคะถ้าเกิดจะเทียบกับมินว่ามินใกล้กับใครนะมินมองว่าเครื่องมือที่มินใช้ช่วยเนี่ยนะคะมันเป็นเสมือนเครื่องมือที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีมากๆนะคะต่อให้ใครมาบอกว่าเราเป็นยังไงคุณเก่งแค่ไหนคุณฉลาดแค่ไหนคุณทำอะไรได้ไม่ได้เชื่อไหมว่าเราก็ไม่ได้มีความเชื่อคนอื่นหรอกสุดท้ายแล้วหรือต่อให้เราเชื่อไประดับหนึ่งตัวเราเองย่อมรู้ตัวเองดีที่สุดว่าเราเป็นใครแต่บางคนก็เกิดความไม่มั่นใจตัวเองแล้วความไม่มั่นใจอันนี้แหละค่ะมันเป็นผลกระทบที่ยิ่งใหญ่มหาศาลลองสังเกตนะคะว่าคนที่มั่นใจมักทำอะไรก็สำเร็จคนที่มั่นใจมักสร้างผลลัพธ์ในชีวิตได้มหาศาลแตกต่างกับคนที่ไม่มั่นใจนะคะทำอะไรก็ลังเลไม่แน่ใจตัดสินใจไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะและไอ้ความไม่มั่นใจนี้แหละนะคะมันเป็นบ่อนทำลายเพราะฉะนั้นมินก็ยินดีนะคะที่จะสามารถช่วยเหลือหลายๆคนได้ในการที่ทำให้เขาเกิดความรู้จักตัวเองได้มากขึ้นเนาะเพราะบางครั้งเนี่ยเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยรู้จักคนอื่นดีมากแต่เราไม่รู้จักตัวเองเลยนะคะแล้วเราก็อยากให้คนอื่นเนี่ยมาเข้าใจเราคำถามคือแล้ววันนี้ตัวเราอ่ะเข้าใจตัวเองหรือยังว่าคนแบบเราต้องทำงานอะไรว่าคนเจ๋งๆแบบเราเนี้ยต้องมีชีวิตแบบไหนหรือคนแบบเราเนี้ยควรมีคู่ครองแบบไหนดีมันบอกได้หมดแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เข้าใจตัวเองเราก็จะไปเลือกในสิ่งที่มันไม่ใช่ชีวิตของเราเข้ามาแล้วพอความทุกข์เกิดขึ้นนะคะเราก็ไปโทษสิ่งต่างๆนานานะคะว่าเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยปัญหาหลักๆคือตัวเราเนี่ยไม่รู้จักตัวเองก็เลยไม่รู้ว่าเราควรจะวางตัวเองไว้ที่ตำแหน่งไหนดีนะคะแน่นอนนะคะขนาดเราซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันยังมีคู่มือติดมาบอกเลยว่าวิธีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องใช้อย่างไรนะคะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดหรือว่ามีข้อควรระวังอะไรที่ห้ามใช้ผิดประเภทเด็ดขาดแล้วจะดีไหมคะถ้าเกิดว่าชีวิตของเราคนเนี้ยมันมีคู่มือที่บอกว่าควรใช้ตัวเองไปในแบบไหนแล้วอะไรคือข้อห้ามข้อระวังเด็ดขาดว่าห้ามเอาตัวเองไปทำแบบนั้นแบบนี้เพราะจะทำให้เราเสียเวลาในการประสบความสำเร็จนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าแล้วโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยมันคืออะไร โหราศาสตร์ตะวันตกที่มินอ่านเนี่ยมันมีชื่อเรียกอยู่ว่าเป็นโหราศาสตร์ปฏิวัติกรรม ซึ่งโดยชื่อเนี่ยมันก็พูดอยู่แล้วนะคะว่าคำว่าปฏิวัตินะปฏิวัตินี่คือการ transformation หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวตนอย่างสิ้นเชิงนะคะเหมือนเปลี่ยนสิ่งเก่าไปเป็นสิ่งใหม่ที่ดีกว่าและปฏิวัติกรรมเนี่ยกรรมแปลว่าการกระทำเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใจเรื่องของพื้นดวงผ่านโหราศาสตร์ปฏิวัติกรรมเนี่ยเน้นไปที่การแก้ไขเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในปัจจุบันของเราเนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้ดวงของเราดีขึ้นหรือว่าชีวิตของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าขึ้นซึ่งสิ่งนี้นะคะมันยิ่งใหญ่กว่าการฟังดวงหรือการอ่านชะตาเพื่อให้เรารู้ว่าเรามีโชควาสนาอะไรหรือว่ามาดูดวงเพื่อให้เรารู้ว่าคนนี้ดีกับเราไหมเข้ากับเราไหมจะแต่งงานด้วยกันได้ไหมเนี่ยหรือคำถามที่หลายคนชอบถามหมอดูมากคือแล้วชีวิตนี้จะรวยไหมคะเอาจริงๆนะคะว่าหมอดูบางคนก็ยังตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าจะรวยหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นไม่มีใครคนไหนเลยจะมาบอกคุณได้ว่าคุณจะรวยได้หรือไม่ได้แต่ตัวคุณแหละค่ะที่จะสามารถบอกตัวเองได้การดูดวงโดยทั่วไปเนี่ยเรามักไปพึ่งพาคาดหวังคำตอบที่เราอยากจะได้ยินจากหมอดูสุดท้ายแล้วบอกมาว่ารวยแล้วไงคะถ้าเกิดคุณยังไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือเปลี่ยนแปลงการกระทำหรือปฏิวัติกรรมของตัวเองก่อนก็ไม่สามารถที่จะร่ำรวยได้เลยแล้วบางคนนะคะบางทีดูดวงก็จะไปแก้เสริมดวงชะตาในแบบที่มันไม่ตรงกับต้นเหตุเหมือนกับคล้ายๆกับว่าจริงๆมันต้องแก้ที่ตัวเราแต่เรากลับไปเสริมดวงชะตาไปแก้ที่ตรงอื่นเรามัวแต่ไปแก้ข้างนอกแต่ไม่กลับมาแก้ข้างในสุดท้ายแล้วแก้ไปก็อาจจะได้แค่ชั่วคราวแต่ไม่ได้ยั่งยืนถาวรเพราะฉะนั้นนะคะโหราศาสตร์ปฏิวัติกรรมเนี่ยจะช่วยให้เรารู้ว่า จริงๆแล้วการเกิดมาของเราครั้งนี้เราต่างหากเป็นคนเลือกเกิดมาเองนะคะมีใครเคยบอกกับคุณแบบนี้ไหมบางคนชอบพูดนะว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณศึกษาจริงๆแล้วคุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วดวงจิตคุณก่อนมาเกิดน่ะคุณต่างหากได้วางแผนให้ตัวเองมาเกิดแบบนี้เพื่อต้องการพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองให้ยกระดับขึ้นแน่นอนค่ะว่าเป้าหมายปลายทางของคนหลายคนอยากจะไปนิพพานอยากที่จะบรรลุนะคะแล้วมินเชื่อว่าปลายทางตรงนั้นเนี่ยมันต้องเป็นต้นกำเนิดของความรักความอภัยการเมตตาต่อคนอื่นแล้วก็การเมตตาต่อตัวเราเองการปล่อยวางหรือการที่เราไม่ยึดติดกับอะไรก็ตามเราสามารถสละได้ทุกอย่างนะคะมันก็จะมีบททดสอบทำไมยังต้องเจอกับคนแบบนี้ซ้ำๆนะหรือบางคนเจอความทุกข์ซ้ำๆในรูปแบบเดิมๆนะคะแน่นอนค่ะเหมือนอย่างที่ไอน์สไตน์เคยพูดไว้เนาะบางคนเนี่ยคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆแต่คุณไม่เปลี่ยนแปลงการกระทำเนี่ยมันเท่ากับคนบ้านะคะเพราะงั้นถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ใหม่คุณต้องแก้พฤติกรรมตัวเองก่อนนะโหราศาสตร์ปฏิวัติกรรมนี่แหละก็จะมาบอกว่าแล้วอะไรล่ะที่คุณควรที่จะเปลี่ยนแปลงจากการที่คุณเลือกมาเกิดในครั้งนี้คุณน่ะบางทีก็ลืมไปนะฮะว่าเราเกิดมาชาตินี้เราเกิดมาทำไมนะคะซึ่งเป็นคำถามที่บางคนก็อาจจะไม่เคยถามตัวเองเลยด้วยซ้ำนะคะถ้าเกิดใครได้เริ่มถามตัวเองมินบอกว่าคำถามนี้จะเริ่มทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความหมายยิ่งขึ้น ถ้าเราเริ่มเข้าใจว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องใด ความรู้สึกกังวล ความรู้สึกไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยมันก็จะเริ่มคลี่คลาย สิ่งสำคัญไปยิ่งกว่านั้นเราจะเข้าใจว่าแล้วตัวเราคือใคร มินเชื่อว่าทุกคนมีความยอดเยี่ยมในตัวเอง เราจะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นและนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเกิดคุณอยากให้คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวคุณเอง แต่คุณยังไม่ให้คุณค่าตัวเองเลย ก็อย่าหวังว่าใครจะมาให้ค่าเรานะคะ เพราะงั้นโหราศาสตร์ตรงนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจว่าตัวคุณคือใคร มีความคิด มีจิตใจ มี vision นะคะ มี mindset ในแบบไหนที่มันติดตัวมาตั้งแต่เกิด และคนคนนี้มีความหวังมีความฝันอยากบรรลุเรื่องอะไรในการเกิดมาในครั้งนี้ และมีข้อดีข้อเสียที่มันประกอบขึ้นมาเป็นตัวเราส่วนไหนบ้าง เรียกว่าการได้รู้จักตัวเอง หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า self awareness คือเริ่มตระหนักในตัวเองตระหนักในคุณค่าที่ตัวเองมีจริงๆ โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกเลยค่ะ คุณจะเป็นคนบอกได้ด้วยตัวเองเลย แล้วจุดมุ่งหมายในการเกิดมาในครั้งนี้คุณเกิดมาเนี่ยหลังจากที่คุณตายจากโลกใบนี้ไปแล้วคุณอยากทิ้งอะไรไว้ให้กับสังคมหรือครอบครัวของคุณนะคะ หรือให้กับโลกใบนี้ มันก็จะบอกถึงจุดมุ่งหมายของดวงวิญญาณในชาตินี้ด้วย ที่ทำให้จิตใจของคุณนั้นพัฒนายกระดับขึ้นไปเป็นความละเอียดยิ่งขึ้นสำคัญคือโหอันนี้ดีมาก รู้ที่มาเหตุของความทุกข์ความผิดหวังความสูญเสียที่เราต้องเจอว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากตัวเราเองนี่แหละค่ะที่มีนิสัยเป็นบ่อนทำลายให้เกิดปัญหานั้นๆแต่บางทีเราใช้ชีวิตไปมันก็ไม่เห็นหรอกเนาะมันเหมือนเป็นจุดบอดอะแต่การที่เราเห็นผังดวงตัวเองเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นว่าเรามีจุดบอดตรงไหนบ้างข้อไหนบ้างที่มันเป็นบ่อนทำลายตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเองมาก่อนและสำคัญเลยคือคุณมีต้นทุนที่เรียกว่าพรสวรรค์ติดตัวมาในภพชาติเนี่ยคือเรื่องใดแล้วต้นทุนเนี้ยคุณได้ใช้มันได้เต็มศักยภาพแล้วหรือยังและอีกอันนึงนะอันนี้เป็นดวงคู่สมพงษ์นะถ้าเกิดว่าคุณได้เริ่มอ่านพื้นดวงเนี่ยเข้าใจตัวเองแล้วมินสามารถที่จะทำให้ดวงของคนสองคนนะคะเอามาสมาร์ทกันเอามาซ้อนกันเนี่ยแล้วสามารถเรียนรู้ได้ว่าการได้พบเจอกันกับใครบางคนนึงไม่ว่าจะเป็นคู่เพื่อนคู่แฟนคู่หุ้นส่วนหรือคู่พ่อแม่คู่ลูกคู่พี่น้องได้ทุกคู่เลยบนโลกใบนี้ทำให้เราจบคำถามในความสัมพันธ์ด้วยว่าเราเกิดมาเนี่ยเพื่อเติมเต็มอะไรกันและกันแล้วเราจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ยอดเยี่ยมได้อย่างไรมันเกิดจากการที่เราเข้าใจทั้งตัวเราและตัวเขาด้วยผ่านพื้นดวงแล้วก็ที่ยิ่งไปกว่านั้นเนาะเราเองก็ไม่เคยรู้หรอกว่าอดีตชาติเนี่ยเราเคยเป็นใครมาเว้นแต่บางท่านปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงความละเอียดนะอาจจะระลึกชาติได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มี skill ในการระลึกชาติได้มินบอกเลยว่าพื้นดวงตรงนี้ก็เพียงพอที่จะสามารถบอกได้ว่าอะไรเป็นบาดแผลที่มันตกค้างมาจากปมในอดีตซึ่งไม่ใช่แค่อดีตย้อนไป3ปี5ปีหรือ10ปีนะคะนู่นเลยชาติที่แล้วมันบอกได้หรือแม้แต่เรื่องอะไรก็ตามที่เรายังสะสางไม่เสร็จสักทีนะคะเราต้องมาทำต่อในภพชาตินี้เพื่อให้ ชีวิตของเราในปัจจุบันชาตินี้มันเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น แล้วตัวเราเองเนี่ยสอบไม่ผ่านเรื่องใดนะคะที่มันเป็นบทเรียนซ้ำซากเจออยู่นั่นแหละมันต้องแก้ไขด้วยข้อใดและวิธีใดบ้างการอ่านพื้นดวงก็บอกได้ค่ะยังไม่หมดนะคะอีก2ข้อหลักๆก็คือ นอกจากข้อที่เราสอบไม่ผ่านมันก็มีข้อที่เราสอบผ่านมาเหมือนกันนะคะว่าจุดใดในชีวิตที่เราสอบผ่านมาแล้วแล้วมันกลายเป็นนิสัยที่สนับสนุนพลังงานให้กับชีวิตของเราได้เติบโตได้ดียิ่งขึ้นให้เราคงสิ่งนั้นเอาไว้อย่าทิ้งมันแล้วก็พัฒนาต่อไปให้ยอดเยี่ยมซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าการเอาชนะกรรมเก่าได้ด้วยการแก้ไขที่กรรมปัจจุบันแล้วก็แก้ได้ตั้งแต่ชาตินี้เลยไม่ต้องรอชาติหน้าเพราะคุณนะคะไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมารับผิดชอบหรือชดใช้กรรมเก่าอย่างเดียวแต่คุณเกิดมาเพื่อที่จะได้เรียนรู้ดวงวิญญาณดวงนี้ว่าเราควรสร้างกรรมใหม่หรือการกระทำใหม่ๆในภพชาติปัจจุบันเนี่ยด้วยเรื่องอะไรเพื่อออกแบบอนาคตที่คุณต้องการได้แล้วให้ชีวิตของเราเนี่ยก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะตัวมินเองเนี่ยไม่สามารถบอกได้นะว่าอนาคตคุณเป็นยังไงคุณจะเจออะไรคู่ของคุณควรเลิกกันไหมหรือควรคบกันต่อไปไหมงานของคุณควรเลิกทำไหมคุณควรทำธุรกิจตัวนี้ไหมควรลงทุนตัวนี้ดีไหมมินตอบไม่ได้แต่หลังจากที่คุณได้ฟังพื้นดวงของคุณแล้วเนี่ยมินบอกเลยว่าคุณจะเริ่มตกผลึกแล้วได้จากคำตอบที่ค้นพบผ่านสติปัญญาของคุณเองมินเป็นเพียงผู้ที่แปลรหัสสนามพลังงานของดวงดาวที่จะต้องใช้เรื่องของวันเดือนปีเกิดสำคัญคือเวลาเกิดต้องมีใครที่ไม่มีเวลาเกิดเนี่ยต้องขอโทษจริงๆไม่สามารถดูให้ได้นะหรือดูได้เพียงแค่ 30% เท่านั้นไม่สามารถดูแบบละเอียดเต็มๆให้กับคุณได้นะคะแล้วก็สำคัญต้องบอกสถานที่เกิดด้วยนะซึ่งการที่ได้รู้เวลาเกิดสถานที่เกิดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสนามพลังงานดวงดาวในจักรราศีหรือระบบสุริยะจักรวาลอย่างไรเดี๋ยวไว้ค่อยติดตามฟังกันในคลิปต่อไปนะคลิปนี้แค่พอเข้าใจก่อนว่าการดูพื้นดวงกับ Life Reader หรือกับตัวมินเนี่ยมันดีอย่างไรมันส่งประโยชน์ให้กับคุณอย่างไรแล้วมันแตกต่างจากการดูดวงทั่วไปอย่างไรพบกันต่อไปในคลิปหน้าค่ะมิน Life Reader ค่ะเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักกับคนเก่งๆมีความพิเศษอย่างพวกคุณทุกคนเลยนะคะ